สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับพบกับรายการมหากาพย์นิยายแล้วนะครับ ก็หลังจากเมื่อวานนี้นะฮะไม่ได้มีออกอากาศเลยนะครับ ก็วันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งวันแล้วกันนะครับ ที่มาออกอากาศในรายการมหากาพย์นิยายนะครับ เรื่องราวก็กำลังเข้มข้นดำเนินการอย่างทีเดียวนะ ใกล้จะอวสานแล้วนะครับกับ อ่า อะไรนะ สัญญาแค้นนะครับ ก็ใกล้อวสานและ ก่อนที่ได้ฟังนิยายของเรานะ ไปขอบคุณช่องนี้กันก่อนนะครับ ก่อนที่ได้ฟังนิยายของเรานะ ถ้าไม่มีช่องนี้นะครับ วาไรตี้ Channel คงอยู่ไม่ได้แน่นอน ก่อนจะไปฟังเพลงเพราะๆหวานๆซึ้งๆนะครับ เราก็ต้องขอบคุณช่องนี้กันก่อนเลยครับ ช่องคุณยุ้ย Channel นะครับ ถ้าหากว่าใครอยากฟังเพลงเพราะๆหวานๆซึ้งๆนะครับ ให้ดูแค่ช่องนี้ช่องเดียวนะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ ถ้าหาก คุณผู้ชมนะที่กดติดตามแล้วนะครับ ช่วยไปคอมเมนต์ของเขาด้วยนะครับว่ามาจากช่อง วาไรตี้ Channel นะครับ จะเป็นของคุณเป็นอย่างมากนะครับ เขาจะได้รู้ว่ามาจากไหนนะ โอเค เอาละครับ ก็ เข้าสู่นิยายของเราเลยนะครับ กับเรื่องสัญญาแค้นเลยนะครับ มหากาพย์นิยายเรื่องสัญญาแค้น หลังจากที่พ่อของฉันนั้นถูกจับตัวไป แต่ฉันเขาก็รู้อีกข่าวหนึ่งว่า ผู้หญิงที่เขา หลงรักมาโดยตลอดนั้น กำลังจะมีลูกให้เขา แล้วฉันจะทำยังไงล่ะทีนี้ พ่อก็ต้องช่วย ภรรยา ก็น่าจะเป็นห่วงอยู่ เขาตัดสินใจไม่ถูกเลยทีเดียว ว่าต้องทำอย่างไร สิ่งที่เขาทำตอนนี้ก็คือ เลือกพ่อ เฮ้ยเดี๋ยว ฉัด แกจะทำอะไร ฉันต้องช่วยพ่อ เฮ้ย เรื่องนี้ขอเป็นเจ้าหน้าที่ดีกว่านะ แกกำลังจะมีลูกนะ ไม่เว้ย เรื่องนี้สำคัญกว่า ลูกคือลูก แต่ว่า เอาเถอะนะ ฉันต้องช่วยพ่อ ผ่านไปอีกสิบกว่านาที คนร้ายก็ส่งที่กัดมาทางไลน์ทันที โรงงานร้างแห่งหนึ่งใจกลางเมืองของมาเก๊า โรงงานนี้ฉันเคยไปจับผู้ร้ายมาก่อนนะเมื่อสามสี่ปีที่แล้ว ที่นี่เป็นคือแห่งผลิตยาของพวกค้ายาเสพติดเลยทีเดียวล่ะ อย่างนั้นเลยเหรอ ใช่ ฉันจะไป เดี๋ยว มันส่งเวลานัดมาด้วยนะ เวลาบ่ายสองโมงครึ่ง เหลือเวลาอีกสามชั่วโมง แต่ว่า แกจะไปคนเดียวจริงเหรอวะ ใช่ ฉันจะไปคนเดียว ฉันว่าควรให้คุณเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยนะ ควรประกบไปอีกทีดีกว่าไหม ไม่ได้ ถ้ามีเจ้าหน้าที่ตามไป พ่อก็ตกอันตรายแน่ๆ ฉันไม่ได้ความว่าอย่างนั้น ฉันจะให้เจ้าหน้าที่ของฉันเนี่ยนะ ตามไปอย่างเงียบๆ เพื่อไม่ให้พวกมันสงสัยยังไงล่ะ ยังไง แกออกล่วงหน้าไปก่อนประมาณสิบกว่านาทีนะ แล้วแกก็ส่งที่อยู่นี่มาให้ฉัน แล้วฉันกับพวกเจ้าหน้าที่เนี่ย ก็จะตามไป โอเคไหม โอเค มันต้องการเงินอีกห้าสิบล้าน ฉันพอมีเงินส่วนตัวเก็บอยู่ แล้วฉันจะเอาเงินนี่ไปให้พวกมัน ผ่านไปอีกสามชั่วโมง ฉันก็ไปที่ตามนัดที่คนร้ายเขานัดไว้ ผ่านไปอีกครึ่งชั่วโมง ฉัตรก็มาถึงที่เกิดเหตุแล้ว ฉัตรจอดรถอยู่ที่หน้าโรงงาน ฉัตรรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาวิทูลอย่างทันที พี่ ผมมาแล้ว ตอนนี้พี่ตรงไหน ขึ้นมาบนดาดฟ้าสิวะ ตอนนี้ฉันอยู่บนดาดฟ้า ฉัตรมองซ้ายมองขวา ก็เห็นวิทูลยืนอยู่พอดี ฉัตรรีบเดินขึ้นไปบนดาดฟ้า บนดาดฟ้านั้นเป็นที่โล่งๆ ไม่มีอะไรด้วยซ้ำ มีแต่ที่กั้นที่อย่างเดียว ไงไอ้น้องรัก ฮะ พี่ปล่อยพ่อผมได้หรอ เดี๋ยว เราจะแน่ใจได้ไงว่าแกมาคนเดียว อ่ะ ผมมาคนเดียว ไม่แน่ใจนะ แน่ใจครับพี่ <laughs> ฉันชื่นชมในตัวแกจริงๆเลยนะ รู้ถึงรู้ว่าแกคือลูกแท้จริง คือทายาทของจริง แกก็รีบแจ้งมาช่วยพ่อแกทันทีเลย แต่โชคยังร้ายนะที่ฉันเนี่ยไม่ใช่ลูกของพ่อ ถือเราเป็นศัตรูกัน วิทูลจ่อปืนมาที่ฉัน พี่ ถึงเราจะไม่ใช่สายเลือดเดียวกัน เรายังเป็นเพื่อน แต่พี่น้องก็ได้นะพี่ พี่มอบตัวกับตำรวจเถอะนะครับ ผมรักพี่นะ เฮ้ย แกพูดคำนี้ได้ไงว่าแกรักฉัน แกรักตัวแกเองมากกว่า เฮ้ย ไม่ใช่สิ แกรักพ่อแกมากกว่า หรือว่าฉันจะยิงพ่อแกตายดีวะ พ่อไหนๆพ่อแก ก็ไม่เคยให้อะไรฉันเลยนี่หว่า นอกจาก ที่รองมือรองตีนของพ่อแก เจ้าสัวก็เลยพูดสวนว่าวิทูล แกเข้าใจผิดอะไรล่ะ ฉันรู้มาตลอด ว่าแกไม่ใช่ลูกของฉัน หุบปากไอ้แก แกจะให้ฉันหุบปากกี่รอบก็ได้นะ แต่แกจะบอกว่า แกไม่ใช่ลูกของฉัน แต่แกคือลูกของฉันมาโดยตลอด น่าขำว่ามึง แกบอกว่าแกคือพ่อของฉัน แกเห็นฉันเป็นลูกกันเหรอ แล้วสิ่งที่มึงทำมันคืออะไรวะ เป็นที่รองมือรองตีนของมึงคืออะไร วิทูล เรื่องใหญ่ๆฉันไม่อยากให้แกรับผิดชอบ หรืออย่างน้องแก เขามีความรับผิดชอบมากกว่า ทุย ไอเด็กก็มันเชิญเหรอ มันจะมีดีกว่ากูอ่ะ โชคดีแล้ววะที่กู ไม่ใช่ลูกของมึง ไอ้แกหมดเวลาค่ำควรละ มึงตายได้ละ วิทูลปืนจ่อไปที่ท่านเจ้าสัวอย่าพี่ ถ้าพี่จะทำอะไรผม ฆ่าผมดีกว่า ฉัน ลูกทำอะไรของลูก พ่อครับ พ่อคอยเลี้ยงดูผมมาตลอด ผมอยากตอบแทนพ่อ โห น่าสรรเสริญนะ ตอบแทนความตายของลูก <laughs> เฮ้ย มันช่างน่าขำอะไรเช่นนี้ เอาเถอะเอาเถอะ เดี๋ยวกูส่งเคราะห์ให้มึงสองคนเลยนะ ตายห่าไปพร้อมกันเลย <laughs> วิทูล รีบจ่อปืน มาที่ฉัตรกร เสียงปืนที่ดังเปรี้ยงป้างอยู่นั้น ก็ดังมาจากด้านล่าง กะแล้ว เฮ้ย มอบตัวซะ เรื่องอะไรล่ะฮะ ฉันรู้อยู่แล้วนะว่าแกเอาตำรวจมา ฉันก็ส่งคนชนะเหมือนกัน คนนับสามสิบกว่าชีวิตแอบซ่อนอยู่มุมใดมุมหนึ่งก็ค่อยๆเริ่มออกมาทีละคนสองคน บางคนก็กระโดดโหนลงมา เฮ้ย ยิงฆ่าเข้ามาได้หมด เสียงดังเปี้ยงป้างยิงสนั่นต่อสู้กันหวั่นไหว สารวัตรวิทย์หลบไปทางด้านซ้าย สารวัตรวิทย์จ่อปืนยิงเล็งไปทางด้านขวา ยิงโดนลูกน้องของวิทูลตายอยู่สองสามคนเสียงดังปั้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 งเกิดการโกลาหลต่อสู้กันมากมาย เสียงสนั่นหวั่นไหว วิทูล หลบไปทางขวาเกิดการ ยิงไปที่ฉัตร ฉัตรหลบได้ ฉัตรลุกขึ้นมายิง กระสุนรัวใส่ดังปั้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 ง ต่อสู้กันได้ไม่นานนัก เหมือนว่าจะมีคน จ่อปืนมาที่สารวัตรวิทย์ หมวดยุ้ยมาเห็นเข้า หมวดยุ้ยวิ่งมาคว้ารับกระสุนไว้ทัน เสียงดังปั้งปั้งปั้งสามรอบดังขึ้น สารวัตรวิทย์ตะโกนออกมาหมวดยุ้ย หมวดยุ้ยคุณจะเป็นอะไร เฮ้ยถอย ฉัตรรีบวิ่งมาดูทันที ท่านเจ้าสัววิ่งมาเห็นทันที หมวดยุ้ย คุณจะเป็นอะไรนะคุณจะผมจะพาคุณไปโรงพยาบาล หมวดยุ้ยคุณอย่าตายนะครับ สารวัตรวิทย์ เรียกวิทยุวอวิทยุสื่อสาร เพื่อเรียกรถพยาบาล มีคนบาดเจ็บรีบมาด่วนที่โรงที่โรงงานร้างแห่งหนึ่ง ผ่านไปสี่สิบห้านาที ก็มีรถพยาบาล มารับหมวดยุ้ยเข้าไปทันที สารวัตรวิทย์ จะขึ้นรถพยาบาลไปหันมามองฉัตรก่อน แกไปเถอะ เดี๋ยวฉันตามไป สารวัตรวิทย์ขยักหน้าและรีบขึ้นรถไปทันที สารวัตรวิทย์ นั่งอยู่ข้างๆหมวดยุ้ย และกำมือหมวดยุ้ยไว้อย่างแน่นหนา หมวด คุณจะเป็นอะไรนะ คุณทำงานกับผมมาตลอดอ่ะ คุณจะเป็นอะไรนะครับ ผมเป็นห่วงคุณนะ คุณจะเป็นอะไรไปนะครับ เสียงคร่ำครวญ แต่ก็ไม่เป็นผลเสียแล้ว ผ่านไปอีกยี่สิบกว่านาที ฉัตรรีบมาที่โรงพยาบาลทันที ไอ้วิทย์ หมวดยุ้ยเป็นไงบ้างวะ ยังไม่รู้เลยวะ ตอนนี้หมอยังไม่ออกมาเลยอ่ะ เสียงโทรศัพท์ของฉัตรดังขึ้น ฮัลโหล คุณ คุณอยู่ไหนคะ เอ่อ ตอนนี้ผมอยู่โรงพยาบาลน่ะ แล้วคุณช่วยพ่อคุณได้ไหมคะ ช่วยได้แล้วครับ คุณอยู่โรงพยาบาล คุณเป็นอะไรหรือเปล่า เปล่าครับ แต่ว่าตอนนี้หมวดยุ้ยเขาถูกยิงอะครับ ให้ฉันไปหาไหม อย่าเลย ให้ไม่ได้ค่ะ ฉันเป็นห่วงเขา แต่ว่า คุณอยู่ที่นั่นดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมมีอะไรผมจะรายงานไป สิ้นสุดการวางสายของฉัตรและแพรวา แพรวาที่อยู่ที่บ้านก็บอกให้เมฆเอารถออกเพื่อไปโรงพยาบาล ไม่นานนักแพรวาก็มาถึง คุณ แพรวา ผมบอกให้คุณรออยู่ที่บ้านไงครับ ไม่ได้หรอกค่ะ เรื่องนี้มันใหญ่โตมาก ไม่นานนัก หมอก็ออกมาจากห้องฉุกเฉินพอดี สารวัตรวิทย์รีบลุกขึ้นอย่างเร่งด่วน หมอครับ เอ่อ หมวดเขาเป็นไงบ้างครับ คุณทำใจดีๆนะครับ เราช่วยเหลือจากความสามารถแล้ว เราช่วยเธอได้ไม่มาก หมายความว่าไงครับหมอ หมอพูดมาเลยครับ ผมรับได้ครับ วิทย์ใจเย็นก่อนวิทย์ ฟังหมอก่อนนะ หมอทำใจจริงๆนะครับ คนไข้เสียชีวิตแล้ว คำว่าเสียชีวิตทำให้สารวัตรวิทย์ทรุดลงกับพื้น หมวดยุ้ย จริงอ่ะ ไม่จริงใช่ไหมอ่ะ ไม่จริงอ่ะ พยาบาลก็หยิบของที่เหลือมีชิ้นท้ายของคนผู้ตายมาให้สารวัตรวิทย์ นี่ก็คือสร้อยที่ผู้ตายเก็บไว้ค่ะ สร้อยเส้นนี้เธอเห็นหมวดใส่ประจำเลยอ่ะ มันเป็นสร้อยล็อกเก็ตอันหนึ่ง สารวัตรวิทย์หยิบขึ้นมาดูและเปิดขึ้นมา แล้วก็มีเขียนคำว่ารักและห่วงใย และนั่นก็ทำให้สารวัตรวิทย์รู้แล้วว่าหมวดยุ้ยเป็นฝ่ายรักเขาข้างเดียวมาโดยตลอด สารวิทย์สารวัตรวิทย์ไม่รู้อะไรด้วยซ้ำว่ามีคนที่รักเขาอยู่ตรงหน้า แต่กลับสายเกินไป คนที่รักก็จากเขาไปแล้ว สารวัตรวิทย์เห็นข้อความดังนั้นเกิดขึ้น ทำให้สารวัตรวิทย์น้ำตาไหลเอิบออกมาอย่างช้าๆ ฉัตรผู้เป็นเพื่อนก็โอบไหล่เขา ไม่เป็นไรนะ แกทำดีสุดแล้ว จริงๆฉันก็รู้นี้ไว้ตลอดแล้วนะว่า หมวดยุ้ยเขารักแก ทำไมฉันไม่รู้อะไรเลยวะ แกจำเมื่อสามสี่วันก่อนได้ไหม ทำไม ก็จำวันที่แกไปทำคดีบ้านฉัน และหมวดยุ้ยเขา ออกมาทำอะไรข้างนอกคนเดียว ฉันก็เลยไปคุยกับเขา ฉันเลยเล่าทุกอย่างให้ฟัง อ่ะ หมวดยุ้ย นี่คุณมาทำอะไรตรงนี้ครับ เออ คือฉัน หมวดยุ้ยหันไปมองสารวัตรวิทย์ ผมรู้นะครับว่าคุณคิดอะไรอยู่ มันไม่แปลกนะครับว่าคุณรักไอ้วิทย์มันน่ะ แต่เขาไม่เคยรู้ตัวเลยนะครับว่า ฉันกำลังรักเขาอยู่ <laughs> มีคนรักมันเยอะครับไอ้วิทย์อะ แต่ว่าไอ้วิทย์อะมันไม่รู้ตัวหรอกครับว่า กำลังมีคนแอบรักมันอยู่น่ะ เขาไม่เคยรักใครมาก่อนหรอคะ อืม นอกจากพ่อแม่มันตายไปเมื่อ สามสี่ ปีก่อนนะครับ มันไม่เคยมีแฟนเลย มันไม่เคยท้าผู้หญิงคนไหนเข้าบ้านเลยนะครับ บอกไปก่อน แล้วฉันทำยังไงอะคะ <sighs> สารภาพความจริงเลยครับหมวด หมวดบอกความจริงไปเลยครับว่าหมวดรักเขาหรือยังไงก็บอกไปเลยนะครับ ผมว่าความจริงเนี่ย มันอยู่กับเราได้นานนะครับ ดีกว่าเราเก็บไว้คนเดียวนะฮะ แต่ว่า <coughs> เอากันนะครับ ผมเชื่อ ผมเชื่อหมวดนะครับว่าหมวดทำได้ หมวดเป็นคนเก่งอยู่แล้วนี่ครับ หมวด มีความกล้าของตัวเองอยู่แล้ว ผมว่าทุกอย่างมันไปจะไปจะไปได้ดีนะฮะ ไม่ดีกว่าค่ะ ฉันขอเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับดีกว่า ฉันได้ยินดังนั้นก็เลยพูดว่า โอเคครับ ก็แล้วแต่หมวดเลยนะครับ นี่แหละ สิ่งที่เขาบอกแกสิ่งเขาบอกฉันวันวันนั้น สารวัตรวิทย์เอาแต่โทษตัวเอง ว่าเขาไม่ดีอย่างนู้นไม่ดีอย่างนั้น เอาเถอะ กลับบ้านนะ ส่วนเรื่องศพของสารวัตรเอ้ย ศพของหมวดยุ้ย ฉันจะจัดการให้เอง เออเดี๋ยว แล้วหมวดยุ้ยนี่เขามี ญาติหรือเปล่า หมวดยุ้ยคนนี้มีที่ไหนหรอก เขาเป็นคนไม่มีญาติ พ่อแม่ พี่น้อง ก็ตายหมดแล้ว เอานะ ถึงแม้พวกเราจะรู้จักหมวดยุ้ยได้ไม่นานนะนะ พวกเขาเขาคือเพื่อนของเราคนหนึ่ง เอานี้นะ แกไปพักที่บ้านฉัน เรื่องพี่ชายแก พักไว้ก่อน เรื่องของแกสำคัญกว่า ตัดไปที่เซฟเฮาส์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบห้านาที สารวัตรวิทย์นั่งอยู่นอกบ้านโดยที่ไม่ไปไหนเลยด้วยซ้ำ เอาแต่นั่งมองล็อกเก็ตอันนั้นอย่างเดียว แพรวาเดินมาเห็นเข้า แอบมองอย่างห่างๆ ฉัตรก็เดินมาเห็นเช่นเช่นเดียวกัน ฉัตรก็เลยคิดว่า ไอ้วิทย์อะ มันไม่รู้หรอกครับว่า กำลังมีคนแอบรักมันอยู่ ก็อย่างผมเคยบอกนะครับว่า ตอนนั้นน่ะ ไอ้วิทย์อะ มีคนแอบรักมันเยอะนะฮะ แต่ว่า มันไม่รู้เลยครับ ว่า ตอนนี้ มีคนที่มันรักมันแล้ว แต่กลับไม่รู้ แต่เข้าจริง สารวัตรวิทย์ก็น่าสงสารนะคะ ใช่ ไอ้วิทย์น่าสงสาร ไอ้วิทย์เป็นคนดีนะครับ ผมขอโทษ ยุ้ย คุณต้องไม่ตาย สารวัตรวิทย์ตะโกนโวกเวกเสียงดังทำให้ลูกน้องของฉัตรออกมาเห็น ฉัตรรีบเข้าไปห้ามทันที วิทย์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 แกฟังฉัน แกฟังฉันให้ดีนะ แกพูดอะไรไปตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์นะเว้ย คนตายไปแล้ว แกทำอะไรไม่ได้หรอก เอางี้ ตอนนี้จิตใจแกยังไม่ยุสู้ดี แกลาพักร้อนมาอยู่กับฉัน สักหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนเลยเป็นไง หนึ่งเดือนเลยนะ มาอยู่กับฉัน แล้วฉันจะดูแลแกเอง ไม่อะ ไอ้วิทย์ แกมีสติหน่อยสิวะ คนเขาตายไปแล้วนะเว้ย คนตายที่ตายไปแล้วก็ตายไป ส่วนเรายังอยู่ก็ต่อสู้ต่อไปเว้ย แกจะมาร้องไห้ค่ำครวญนี้ไม่ได้ แล้วถ้าหมวดยุ้ยเขารู้เข้าเนี่ย เขาจะสบายใจไหมฮะ สารวัตรวิทย์ได้ยินดังนั้น ก็เกิดทำให้เขาสงบสติมากขึ้น ฉันขอโทษเว้ย เอาเป็นว่า พรุ่งนี้เช้า ฉันจะเข้าไปหาผู้ใหญ่เพื่อลาพักร้อน ดี ให้มันได้อย่างนี้สิ แหม เรื่องราวก็เข้มข้นนะฮะ ก็ต้องบอกว่าใกล้อวสานทันทีแล้วนะครับ ตอนนี้นะ ก็โอเคครับ เจอกันใหม่ตอนหน้านะ อาทิตย์หน้าเนี่ยอาจจะได้ดูกันเต็ม ได้ฟังกันเต็มๆสองวันนะ คาดว่าอีกประมาณตอนสองตอนนี่แหละก็ใกล้จบแล้วนะครับ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ